สบายดีพพี่น้องต้องไปเมื่อสุขสุคนเนาะมาพ่อกันในในเวลาบ่ายสองน้ำกระโดดพิธีเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องจักรที่เปิดนมาสูบน้ำออกมาสูบน้ำออกใน,ในบริเวณเดินเือนอันนี้เมื่อวานมีน้ำอยู่มุมนี้เลชิลายกว่านี้น้ำอยู่มุมนี้ชิลายประมาณเพียงขายพี่น้อง มีเพิ้นก็เลยลดลงไปทีเรียบร้อยนี่ก็เครื่องสูบนานเป็นระบายออกเนาะเ,เดี๋ยวเฮาสิพายยางเลาะเบิ่งเนะาะพี่น้องเนาะ สายเลยเพื่อว่านี่หลกว่านี่ อ่อาจังไงกับปากไง้รูเนี่ยพี่น้นองเอาปากเป็นกำลังใจใเฮ้อปากเป็นกลำลังกำลังใจให้ผูู้ประสบไทยน้ำท่วม รวมคำนี้มันก็นคือว่ายัางพ่อไปได้ยังพ่อได้ไปยังพ่อได้ไปซื้อกับเขากับน้ำเนาะ โอ้มานี่น้ำแห้งไร้พี่น้องมามึงหนีน้ำแห้งไร้พี่น้อง ผุ้บอกคนไปหาเนาะสายมองเนาะ